ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องรวยรวย channel นะครับช่องนี้มีคำว่ารวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องมาจะมาประกาศรับซื้อนะครับ ประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ถึงแม้ว่าทางช่องจะไม่ใช่ร้านรับซื้อโดยตรงนะครับแต่ว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ก็ไม่ผิดนะครับที่ทางช่องนะครับจะเปิดรับซื้อเหรียญแบบนี้นะครับในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับว่าเหรียญแบบนี้มีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ เฉพาะช่อง รวยรวย channel เท่านั้นนะครับที่กล้าเปิดรับซื้อเหรียญแบบนี้นะครับในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับก่อนที่จะ เข้าเรื่องนะครับเรามาดูลักษณะนะครับของเหรียญที่ทางช่องนะครับ ได้เตรียมมานี้ครับเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ นะครับเพื่อนๆครับที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับเหรียญชนิดหนึ่งบาทครับต้องเป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับ ที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับ ถ้ามี นอกเหนือจากนี้นะครับ ราคาก็แค่เหรียญละหนึ่งบาทนะครับ แต่ว่าทางช่องจะประกาศรับซื้อเหรียญนี้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับต้องเป็นอย่างนี้อ่าเป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญครับ ก็จะเป็นองค์พ่อรอเก้าเรานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญที่ปกตินะครับเหรียญปกตินะครับ เพื่อนๆต้อง ดูให้จบนะครับดูให้จบคลิปว่าเหรียญชนิด หนึ่งพัน บาททางช่องรวย channel รับซื้อแบบไหนนะครับ รับซื้อเพื่อเก็บสะสมนะครับเพื่อนๆเพื่อน นะครับเพื่อนๆ ฟังไม่ผิดนะครับว่า เหรียญที่ทางช่องจะรับซื้อนะครับเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับใครมีนะครับรับซื้อไม่อั้นนะครับต้องเป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้านอกเหนือจากนั้นครับทางช่องไม่รับซื้อนะครับ บล็อกที่ผลิตขึ้นมานะครับ ต้องมีแน่นอนครับต้องมีแน่นอนเพราะว่าจำนวนการผลิตของเหรียญชนิด หนึ่งบาทนะครับองค์พ่อรอเก้าเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งจำนวนการผลิตก็เยอะเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับ รายละเอียดที่ทางช่องเปิดรับซื้อนะครับ ก็คือ เป็นเหรียญลักษณะแบบไหนนะครับเราไปติดตามรับชมนะครับว่า เหรียญที่ทางช่องต้องการเพื่อเก็บสะสมเป็นแบบไหนนะครับรับจำนวนไม่อั้นนะครับ เพื่อนๆใครมีนะครับจ่ายจริงนะครับโอนจริงจ่ายจริงนะครับ เดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็ ช่องทางติดต่อเดี๋ยวทางช่องจะ ลงไว้นะครับท้ายๆคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือเหรียญนี้นี่เองครับเหรียญนี้นี่เองนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับเพื่อนๆฟังชัดๆนะครับประกาศรับซื้อเพื่อเก็บสะสมนะครับรับจำนวนไม่อั้นนะครับเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกชนิดหนึ่งบาทนะครับ เรามาดูครับว่าเป็นแบบไหนนะครับนะครับเพื่อนๆดูช้าๆนะครับไปกับทางช่องครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ เห็นขีดไหมครับขีด ขีดแบบไหนใช่ไหมครับขีดแบบไหน นี่ไงครับ นี่เองนะครับ อ่านะครับดอเด็กเพื่อนๆเห็นดอเด็กไหมครับ หางดอเด็กจะยาวนะครับ นะครับ เห็นชัดเลยนะครับนี่คือ เหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดนะครับ ทางช่องรวยรวย channel นะครับรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สมเด็จนะครับสมเด็จตรงดอเด็กนะครับต้องมีหางยาวแบบนี้นะครับต้องมีหางยาวแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือบล็อกที่มีการผลิตขึ้นมานะครับ ก็คือบล็อกที่ Error Coin นั่นเองนะครับจะมีหางแบบนี้ขึ้นมานะครับถ้าเป็นแบบอื่นทางช่องไม่รับซื้อนะครับใครมีแบบนี้รับซื้อไม่อั้นนะครับเหรียญละ หนึ่งพัน โอนจริงนะครับโอนจริง ใครที่มา คอมเมนต์อะไรต่างๆนานานะครับ ทางช่อง ก็ไม่ว่าอะไรนะครับถ้าทางท่านมีนะครับทางช่อง ก็จะโอนให้นะครับคุณมีสิบเหรียญผมก็จะโอนให้คุณสิบเหรียญนะครับอ่า นะครับผม โอนจำนวนเงินอ่าเต็มจำนวนครับ สภาพเหรียญ แบบไหนก็ได้นะครับแบบไหนก็ได้ไม่ต้องจำเป็นต้อง อ่าเป็นเหรียญที่สวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอให้ มีลักษณะนะครับมีลักษณะดอเด็กมีหางแบบนี้นะครับรับซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกสภาพนะครับ เพื่อเก็บสะสมนะครับพอดีนะครับจะเปิดพิพิธภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับเหรียญนะครับเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญที่มีความผิดปกตินะครับต้องเป็นลักษณะแบบนี้อย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ว่า ลองดูนะครับลองดูว่า เพื่อนๆอาจจะมีก็ได้นะครับดอเด็กนะครับจะมี นะครับเดี๋ยว ขอใช้กล้องให้หน่อยนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ดูยากหน่อยครับเห็นไหมครับ สภาพดอเด็กนะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นแล้วนะครับว่า หางดอเด็กยาวแบบนี้นะครับ ทางช่องรับซื้อเหรียญนี้นะครับในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับนอกเหนือจากนี้นอกเหนือจากที่ได้กล่าวไปคือไม่รับซื้อนะครับผม นี่คือเหรียญที่มีราคาหลัก หนึ่งพัน บาทนะครับยังไม่มีใครประกาศรับซื้อเหรียญแบบนี้นะครับมีทางช่องรวยๆ channel นะครับ รับซื้อแบบไม่อั้นนะครับใครมีนะครับโอเคนะครับสำหรับข้อมูลที่ทางช่องได้นำมาฝากมิตรรักนักสะสมนะครับ ก็จะเป็น แนวทางนะครับที่ให้หลายๆท่านนะครับ ได้หาเหรียญแบบนี้นะมาให้ทางช่องนะครับ รวยๆ channel นะครับ เน้นย้ำนะครับรับซื้อไม่จำกัดนะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวนะครับเหรียญ กาญจนาภิเษกนะครับองค์พ่อรอเก้าชนิดหนึ่งบาทไว้เพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมหานะครับมีราคานะครับผม ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับผมและผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝาก กด ติดตามนะครับและกดกระดิ่งนะครับเพื่อ จะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ กับคลิปต่อๆไปของทางช่องนะครับว่าจะประกาศรับซื้อเหรียญแบบไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวเหรียญ กาญจนาภิเษกองค์พ่อรอเก้าไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ